ยังไงมันก็ได้แต่ว่าประเด็นคือแม่ค้ามันรู้แล้วค่ะ มันไม่ต้องคิดเพราะว่า บางทีเราก็ขายไปแต่ว่าต้องรอเงิน ไม่มันไม่เหมือน นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ใช่ค่ะ บางคนค่ะ
ครับผมครูชื่อคุณ NONTHAWAT JHANGJHONGDEE หรือชื่อเล่นชื่อครูอิดบางคนอาจจะรู้จักครูอยู่แล้วแต่ใครไปจิตอาสา904มาบ้าง อ่าแบงค์ใช่ไหม มีอีกปะมีอีกไหม
ไม่มีค่ะ
อ๋อ แล้วมันเหลือกี่คนนะเหลือกี่คนกว่าจะมา
นี่คือคนที่เรียนจบไป คนที่เรียนจบไป
ใช่ใช่ เนี่ยต้องรู้จักกันอยู่แล้วล่ะ
แต่ไม่รู้จักชื่อใคร
เหลือกี่คนเนี่ยเหลือกี่คนที่ต้องมายังไม่ขึ้นมา
หน้าหมดแล้วค่ะมีแค่นี้ พวกผู้ชายไปตัวว่าไป ไปหมดแล้วค่ะ
อ๋อ คุณชื่อครูอิดครับ ใช่ เดี๋ยววันนี้เราจะขึ้นในหัวข้อวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะลูก เปิดหน้าที่114ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกัน ให้ทุกคนหันหน้าไปทางพระก่อนแล้วลูก เดี๋ยวนั่งพับเพียบให้เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะสวดมนต์ อรหังสัมมากันนี่เนี่ยคนให้คนนึงนำตัวแทนห้องพร้อมแล้วนำเลยลูก
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิสังฆังนะมามิ
หันหน้ามาทางนี้แล้วลูกเร็วลูกเอ้ย เมื่อกี้เราสวดมนต์กันแล้วเนาะเราครั้งนี้เราก็จะนั่งสมาธิกันสัก3 นาที จนกว่าเพลงจะจบเพลงจบแล้วทุกคนค่อยๆลืมตาขึ้นแต่อย่าคุยกับเพื่อนอย่าแกล้งกับเพื่อนนะลูก เอานะครูจะเปิดคลิปแล้วนะ เอาแล้วหลับตาแล้วหลับตา เราจะฝึกจิตสมาธิกันสัก3 นาทีก่อนเริ่มเรียน
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังน้ำ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังน้ำ อันบางเบา
หลับตาหลับตาแล้วทำสมาธิก่อน
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังน้ำ อันบางเบา ลมหายใจเข้า ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ลมหายใจออก ไม้
ให้ทุกคนค่อยๆลืมตาขึ้นมาได้ลูกเอ้ย โอเค นี่นะเดี๋ยวก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันเราจะมีข้อตกลงกันเล็กน้อยๆสำหรับในเรื่องของการใช้โทรศัพท์ โดยโทรศัพท์ ถ้าเกิดมีเสียงเรียกเข้า ผู้อนุญาตให้ออกไปคุยนอกห้องได้ให้เวลาไม่เกิน3 นาที แต่ระหว่างเรียน ถ้าเกิดจำเป็นจะต้องใช้เช่นธุรกิจพันล้านใครเด้งเข้ามา ให้ขออนุญาตแล้วออกไปตอบแชทได้แป๊บหนึ่งแค่2 นาทีให้แค่2 นาทีแต่ระหว่างเรียนจะมานั่งเล่นเกมนั่งเล่นโทรศัพท์อย่างนี้ไม่ได้นะลูก เพราะว่าครูก็ไม่ได้เล่นเหมือนกันโอเคนะ มา วันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อเรื่องวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ชั้นม.5 จะเป็นเกี่ยวกับพวกหลักธรรมที่เกี่ยวเนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาในหน้า114นะลูกเปิดตามได้เลย วันแรกคือวันมาฆบูชาวันขึ้น15ค่ำเดือน3โดยวันมาฆบูชาเนี่ยมีเหตุการณ์ที่สำคัญอยู่4เหตุการณ์ด้วยกันเดี๋ยวจะมาดูกันในหัวข้อถัดไป 1เป็นวันที่พระอรหันตสาวกสัมมาสัมพุทธเจ้า 1,250 องค์มาประชุมกันที่เวฬุวันมหาวิหารณกรุงราชคฤห์ ทำไมเราสงสัยไหมว่าทำไมเป็นพระแต่ใช้คำว่า องค์ทั้งที่เป็นพระที่ว่าเป็นคน ปกติพระสงฆ์เราแทนว่าอะไร แล้วทำไมพระอรหันต์ 1,250 องค์เนี่ยเราต้องแทนว่าองค์ด้วย
มีพระเจ้าบวชให้
ส่วนหนึ่งอีกอย่างหนึ่งคืออะไร
เทวดา
อย่างหนึ่งคืออะไร อย่างหนึ่งคือเป็นผู้ที่พระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่พระพุทธเจ้าบวชให้และเป็นผู้ที่บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว ต่อไปสอง พระอรหันต์เหล่านั้นล้วนเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทานี่ไงคือเป็นพระอรหันต์แล้วจึงใช้คำว่าองค์ ต่อไป พระอรหันต์มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายนะว่าเป็นเรื่องอัศจรรย์ไหมลูกคนพันกว่าคนมาประชุมกันได้โดยไม่ต้องนัดหมายกันเลยและสมัยนั้นไม่มีเทคโนโลยีด้วย ยังไม่มีโทรศัพท์ แม้แต่ใช้สัตว์เป็นพาหนะในการนำทางแต่ว่าทุกคนสามารถมาประชุมกันได้โดยไม่ได้นัดหมาย ต่อไปสี่พระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ โอวาทปาติโมกข์คืออะไร ทำความดี ละเว้นความชั่ว ทำจิตใจให้ผ่องใสทำความดีคือทำยังไง
ทำความดีคือช่วยเหลือคนอื่น
ช่วยเหลือคนอื่น แล้วเป็นความชั่วคือยังไง
ความชั่วทำความ
เช่นไปต่อยเพื่อนอย่างเงี้ยเป็นความชั่วไหม
เป็นค่ะ
เราก็ต้องถามเขาก่อนว่าเพราะอะไร เราให้คุยกันด้วยเหตุผลอย่าคุยกันด้วยที่อารมณ์ต่อไป ทำจิตใจให้ผ่องใสก็จะเหมือนที่ครูให้นั่งสมาธิเมื่อกี้นี้เป็นการทำจิตใจให้ผ่องใสก่อนที่เราจะลงมือทำอะไร โดยทั้ง4เหตุการณ์นี้ในวันมาฆบูชาทำให้วันมาฆบูชาเรียกอีกวันหนึ่งว่าวันจาตุรงคสันนิบาต จะอยู่ในหน้า115นะลูกตรงวรรคแรกเลยวันจาตุรงคสันนิบาต ต่อไปวันวิสาขบูชาวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน6วันวิสาขบูชาเนี่ยมีเหตุการณ์สำคัญอยู่3เหตุการณ์คืออะไร ประสูติ
ตรัสรู้ปรินิพพาน
โดยทั้ง3เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในวันเดียวกันแต่คนละปีกันถูกต้องไหมแล้วเป็นเรื่องอัศจรรย์อย่างยิ่งใน พุทธศาสนาของเรา ต่อไป หลักธรรมเนี่ยที่สำคัญในวันวิสาขบูชาเนี่ยคืออริยสัจสี่ก็คือความจริง อันประเสริฐ4ประการคืออะไร1ทุกข์ทุกข์คืออะไรเข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้น2สมุทัยสาเหตุแห่งการเกิดทุกข์3นิโรธวิธีการดับทุกข์4มรรคการปฏิบัติเพื่อดับทุกข์ก็คือหรือว่าเราเรียกอีกอย่างว่าหัวใจนักปราชญ์ โดยตัวอย่างในการที่เราจะนำหลักอริยสัจสี่เนี่ยมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เนี่ยเราก็จะยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของโควิด -19 ที่ผ่านมา คืออะไรหนึ่งทุกข์เนี่ยปัญหาของชีวิตเนี่ยก็คือเราวิตกกังวลในการที่เราจะติดโรคโควิด -19 ไหมในห้องนี้มีใครเคยติดบ้างไหมเนี่ย ครูก็ติดเมื่อปลายปีที่แล้วนี่เอง ยังมีแค่19ใจเย็นลูก ต่อไปสมุทัยสาเหตุของปัญหาก็คือเราก็ต้องไม่ประมาท แล้วคือเราประมาทเราไม่ป้องกันโรคโควิด -19 เช่นอะไร ใช้ของใช้ส่วนตัวร่วมกับคนอื่นไม่ใส่แมสรวมกลุ่มสังสรรค์ไปกินเหล้ากับเพื่อนอย่างเงี้ย ใช่ไม่ล้างมือไปเดินห้างจับราวบันไดเลื่อน แล้วก็มาจับอาหารกินต่อไม่ล้างมืออย่างนี้เสี่ยงติดได้ไหมลูก ต่อไปคือนิโรธเป้าหมายการแก้ไขปัญหาคือต้องลดละเลิกพฤติกรรมเสี่ยงเพื่อป้องกันโรคโควิด -19 ต่อไปมรรค ทางปฏิบัติเพื่อแก้ปัญหาคือเปลี่ยนพฤติกรรมหันมาใส่ใจสุขอนามัยเช่นไปไหนมาไหนไปรวมกลุ่มจำเป็นที่จะต้องรวมกลุ่มก็ต้องใส่แมสใส่หน้ากากอนามัย และก็ไม่ใช้ของใช้ส่วนตัวกับผู้อื่นหรือถ้าจำเป็นต้องใช้เช่นแก้วน้ำก็ควรที่จะล้างน้ำด้วยแฟบหรือสบู่ เราจะมีน้ำยาล้างจานก่อนที่จะนำมาใช้ ต่อไปคืออยู่บ้านงดรวมกลุ่มใช่ถ้าเกิดงดได้ให้งด ถ้ามีจำเป็นก็ให้ทำตามของมาตรการรัฐในการที่จะป้องกันโรคโควิด -19 ต่อไปวันอัฐมีบูชา วันแรม8ค่ำเดือน6วันนี้มีความพิเศษยังไง เป็นวันที่ ทั้ง2วันที่ผ่านมาเนี่ยเป็นวันหยุดราชการไหม
เป็น
แต่วันอัฐมีบูชาไม่เป็นวันหยุดราชการโดยวันอัฐมีบูชาคือวันอะไรเดี๋ยวจะมาดู
การถวาย
ถูกต้องเป็นวันถวายพระเพลิงพุทธสรีระของพระพุทธเจ้า ต่อไปหลักธรรมเนี่ยในวันอัฐมีบูชาคือหลักธรรมอัปปมาทะโดยก่อนที่พระพุทธเจ้าเนี่ยจะทรงเสด็จดับขันธปรินิพพานเนี่ย ได้ให้หลักธรรมไว้ว่าเธอทั้งหลายพึงประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านให้เตรียมพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิดคือให้ทุกคนเนี่ยพึงระวังอยู่เสมอว่าเราไม่รู้ ว่าวันนี้เรานั่งเรียนกันอยู่พรุ่งนี้เราจะเป็นยังไงเราก็ยังไม่มีใครรู้อนาคตได้เลย ใช่ไหม
กลัวการตาย
โดยความตายมันตายกันทุกคนอยู่ที่ช้าหรือเร็วถึงบอกว่าให้เราทุกคนอย่าประมาททำอะไรได้วันนี้ให้ทำให้ดีที่สุด ต่อไปคือความไม่ประมาทเนี่ยแบ่งเป็น2ประเภทใหญ่ๆ ก็คือไม่ประมาททางโลกคือการเรียนการทำงานการดำเนินชีวิตการเรียนคือยังไง
ตั้งใจเรียน
ตั้งใจเรียนแล้วต้องส่งงานครูไหม
ก็
ถ้าไม่ส่งเป็นไง
เจ็ดศูนย์
การทำงานเช่นได้เงินเดือน 15,000 ใช้ 30,000 เลยได้ไหม ได้แต่เราจะเป็นหนี้ใช่ไหมเป็นหนี้ในวันอนาคตเหมือนเราใช้เงินในอนาคตมาใช้ในวันนี้แหละ ในอนาคตเราก็จะไม่มีใช้เราก็จะเป็นหนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆต่อไปการดำเนินชีวิตเช่นการขับรถต้องใส่หมวกกันน็อกไหม
ตาย
ไม่ใส่เป็นไง สายอะไรอีก
หัวฟาดตำรวจ
ใช่ตำรวจจับผิดกฎหมาย ต่อไปความไม่ประมาททางธรรมคือการระมัดระวังการทำชั่ว
แล้วหนูชอบตบยุงอ่ะ
เดิน
หนูแบบว่าวินอ่ะมันชักหนูตบเลย
ครูก็ตบเหมือนกัน
ไอ้ท้องตกอ่ะ
ครูก็ตบเหมือนกันลูกเดินออกไปเนี่ยเจอไอ้อะไรนะไอ้หมาไอ้ด่างหมาประจ๋าเตะมันได้ไหม มันยังไม่ทำอะไรให้เลยเตะมันได้ไหม
ไม่ได้
ใช่ไหมคือการระมัดระวังการทำชั่ว ต่อไปวันอาสาฬหบูชาวันขึ้น15ค่ำเดือน8โดยวันอาสาฬหบูชานะมีเหตุการณ์สำคัญอยู่3เหตุการณ์ก็คือเป็นวันที่มีประกาศศาสนาเป็นครั้งแรกมีการแสดงพระธรรมปฐมเทศนาหรือที่เราเรียกกันว่าธรรมจักรกัปปวัตนสูตรซึ่งเป็นสัจธรรมที่พระอนุตตะสัมมาสัมโพธิญาณทรงตรัสรู้2เนี่ยเป็นวันที่เกิด พระรัตนตรัยครบ3องค์คือ1พุทธรัตนะ2ธรรมรัตนะ3สังฆรัตนะ แล้วต่อไป3เป็นวันที่พระอัญญาโกณฑัญญะเนี่ยได้ดวงตาเห็นธรรมหลังจากฟังปฐมเทศนาจบคือหลังจากที่พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงตรัสรู้แล้ว พระพุทธเจ้าได้ทรงไปโปรดใครก่อน ไปโปรดใคร ปัญจวัคคีย์ทั้ง5เมื่อพระพุทธเจ้าเนี่ยทรงไปถึง ปัญจวัคคีย์ทั้ง5ทรงไม่ เคารพพระพุทธเจ้าทรงไม่แสดงความเคารพโดยให้เหตุผลว่าท่านไม่บำเพ็ญทุกขกิริยา อาจเป็นการฝ่าฝืนในความเชื่อของสมัยนั้นเขาเชื่อเป็นอย่างนั้นกัน แต่พระพุทธเจ้าทรงเงียบ และทรงพูดกล่าววาจาด้วยถ้อยคำสุภาพก็คือท่านจงมองเราด้วยสายตาอันเฉียบแหลมโดยพระอัญญาโกณฑัญญะก็ได้ทรงมองเห็นด้วยฌานพระพุทธเจ้าเนี่ยทรงบรรลุเป็นอมตะธรรมเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยได้เชิญพระพุทธเจ้าเนี่ยมาปฐมเทศนาจนพระอัญญาโกณฑัญญะเนี่ยในปัญจวัคคีย์ทั้ง5พระองค์แรกเนี่ยบรรลุเป็นพระอมตะธรรมตามพระพุทธเจ้า ต่อไปเนี่ยหลักธรรมวันอาสาฬหบูชาคือหนึ่ง มัชฌิปมาปฏิปทาก็คือการเดินทางสายกลาง การเดินทางสายกลางเนี่ยประเทศไทยก็น่าจะมีพระมหากษัตริย์หนึ่งพระองค์ที่ ได้ทรงวางรากฐานกับการเดินทางสายกลางแล้วคนนั้นคือใคร ร.9ก็คือทำทุกอย่างอย่างเป็นกลางเช่นเพื่อนทะเลาะกัน เราตัดสินเลยไอ้นี่ถูกได้ไหมลูก เราต้องทำอะไรก่อน
สอบถาม ต่อยกันก่อน
สอบถาม อาจจุดต่อยกันก่อนยังไง
ไปแล้วก็ให้เพื่อนเล่าว่าทำไมถึงต่อยกัน
แล้วพอเรารู้เหตุผลแล้วเนี่ย เราสามารถตัดสินถูกผิดได้ยังไง
ก็ใครทำผิดก็ต้องผิด
ทำผิดก็ต้องผิดคนทำถูกต้องก็ต้องไม่ไปเยาะเย้ยหรือล้อเลียนคนที่ทำผิด และคนที่ทำผิดก็ไม่ใช่ว่าพอรู้ว่าผิดก็รอนะลอยตา ไม่สนใจเพื่อนก็ต้องขอโทษกัน โดยใช้อารมณ์ ในการตัดสินปัญหาไม่ได้
ใช่
ต้องใช้เหตุผลและขอโทษกันประนีประนอมกัน อย่างห้องนี้ก็ต้องมีคนที่เคยมีปัญหากันใช่ไหม
ไม่เคยอ่ะรักกัน
มีไหม มีไหม อาจจะมีน้อยซึ่งดีแล้วลูกมีน้อยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้ว ต่อไปคืออริยมรรคมีองค์8คือ1สัมมาทิฏฐิเห็นชอบคือรู้เข้าใจถูกต้อง เห็นตามที่เป็นจริงต่อไป2สัมมาสังกัปปะดำริชอบคือคิดสุจริตตั้งใจทำสิ่งที่ดีงามเช่นสมมุติงบประมาณมาล้านหนึ่งเราใช้เราโกงสัก500,000นี้ได้ไหมลูก เราก็ต้องใช้จ่ายตามที่เขาให้มาใช่ไหม ต่อไปสัมมาวาจาเจรจาชอบคือกล่าวคำที่สุจริตคือไม่โกหกไม่พูดปดและทำตามสิ่งที่พูดอย่างสุจริต เช่นเราบอกว่าเดี๋ยววันนี้มา เดี๋ยวเราจะอาสาไปเก็บขยะหลังโรงเรียนสุดท้ายเราแค่ไปยืนหยิบแล้วเราถ่ายรูปอย่างเดียวได้ไหมลูก ได้ไหม
ไม่ได้
อย่างน้อยเก็บสักชิ้นหนึ่งช่วยกันเก็บก็ได้ถ้าเกิดมันมีไม่เยอะสักคนละชิ้นสองชิ้นมันก็เอี่ยมละ ต่อไป สัมมากัมมันตะกระทำชอบคือกระทำการที่สุจริต ก็คืออย่างที่บอกในครั้งที่แล้วคือ ไม่โกงกิน แผ่นดินตามประเทศไทยก็จะปลูกฝังเรื่องเหล่านี้มาตั้งแต่เด็กๆแล้วอันนี้ครูก็จะไม่ลงเยอะนะทุกคนพอมีความรู้พื้นฐานอยู่แล้ว ต่อไปสัมมาอาชีวะอาชีพชอบคือประกอบสัมมาอาชีพที่สุจริต ที่สุจริตเช่นอะไรบ้างอะอาชีพอะไรบ้าง
ค้าขาย
ค้าขายอะไรอะ ค้าขายอะไร
ขายทั่วไปที่ไม่ใช่ ขายหวย
ที่ไม่ใช่สิ่งเสพติด เป็นการประกอบสัมมาอาชีพที่สุจริตเช่นหรือว่าใครมีความฝันอยากเป็นครูไหมในห้องนี้
อยากค่ะคนที่อยากเป็นครู อยากถึงอยากเป็นครูแต่ก็ไม่ได้อยู่ในใจเลย
ไปเราไปหัวข้อถัดไปดีกว่า ต่อไปสัมมาวายามะคือความพยายามชอบคือเพียรละชั่วบำเพ็ญดีเหมือนกับวันมาฆบูชาคือทำความดีละเว้นความชั่วทำจิตใจให้ผ่องใส ต่อไปสัมมาสติระลึกชอบคือกระทำด้วยจิตสำนึกเสมอไม่เผลอพลาดเช่น เพื่อนไปทำจิตอาสาพระราชทาน904ก็คือเป็นการทำความดีด้วยหัวใจหรือในห้องนี้กูเห็นมีปลอกแขนกันเยอะเป็นสภานักเรียน ก็จะเป็นอีกหนึ่งอย่างที่เป็นการสร้างปลุกจิตสำนึก ให้กับในระดับของสถานศึกษา ต่อไปสัมมาสมาธิตั้งจิตมั่นชอบคือคุมจิตให้แน่วแน่มั่นคงไม่ฟุ้งซ่านเช่น วันนี้เราตั้งใจกลับบ้านเราจะไปช่วยแม่กวาดบ้านแต่ว่ามีเพื่อนมาชวนให้ไปเล่นเกมให้ไปแว้นรถเราจะทำยังไง ถามว่ามันไปได้ไหมมันไปได้ไปกับเพื่อนแต่เราต้องแบ่งเวลาให้ถูกต้องเช่นเราขอไปแค่ชั่วโมงนึงนะเดี๋ยวพอไม่เกิน6 โมงก็ต้องกลับบ้านไปช่วยงานแม่
บ้านก่อนแล้วก็ไปเป็นเรื่องต่อ
หรือถ้าเกิดใครสะดวก กวาดบ้านก่อนค่อยไปแว้นรถก็ได้นะลูกแต่ก็คืออย่าให้เกินกฎหมายกำหนดแล้วนะเดี๋ยวนี้เป็นเด็กแว้น จะโดนปรับนะลูกโดนปรับเยอะด้วยนะ
สก้อยโดนไหมคะ
สกอยไม่น่าโดนลูก แต่ว่าอย่าให้แต่งตัวแบบว่าสุภาพไม่ว่าเราจะไม่อยู่ในโรงเรียนหรืออยู่นอกโรงเรียนก็ต้องสุภาพนะเช่นแบบว่ากางเกงขอให้มันลงขาไปหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยลงเข่าไปหน่อยนึงไม่ใช่แบบใส่ขึ้นมานี่เลยถึงนี่ ไม่ได้นะลูก เดี๋ยวครูจะสรุปองค์ความรู้โดยให้นักเรียนเนี่ยสรุปองค์ความรู้ที่ได้เนี่ยลงสมุดตามหัวข้อดังนี้คือ1ที่วันสำคัญ2หลักธรรมที่เลือก3จะนำหลักธรรมนั้นน่ะมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรลงสมุดหรือถ้าเกิดใครไม่มีสมุดให้ขอหน้ากลางเพื่อน
เอาชื่อเดียวเอาวันเดียวใช่ไหม
วันเดียวลูกวันเดียว ทำแค่วันเดียวแล้วเอามาส่งท้ายคาบนะลูก เดี๋ยวส่วนครั้งหน้าเราก็จะมีการให้ทำคล้ายๆอย่างเงี้ยแต่จะให้แบ่งกลุ่ม แล้วเราจะให้มาบูรณาการกันว่าแต่ละคนมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับหลักธรรมนะลูก
เนี่ยจะลบองค์ความรู้
สรุปองค์ความรู้ในตามหัวข้อนี้เลยเนี่ย แล้วส่งท้ายคาบนะลูก